หวัดดีจ้าพี่น้อง เปลี่ยนป่าอันนี้ป่าอยู่ พ่อพี่น้องพวก พ่อเด้อจ้าเบิ่งเพิ่นคือออกเป็นกองสิ ปาดที่โตเป็นเงาอยู่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นถึงบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นออกอยู่หนทาง เพิ่นออกอยู่หนทางอัน ในป่าแหม เห็ดอันนี้ก็มีเด้อพี่น้องเบิ่ง ยายหึงบ่กิน ตุปูติปี้แม่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มออกเนาะ เพิ่นเพิ่งสิเริ่ม พี่น้องหดหนทางป่าในรถเด้พี่น้อง ป๊าดสันบ่สังเกตก็บ่เห็นแหม นี่เห็นดอกนี่เกินนี่ <laughs> มาน่ะ เดี๋ยวเก็บกองไว้ อุ้ยสมอออกแท้สันรถแล่นมากก็เหยียบเธอเด้อเบิ่ง เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งพี่น้อง อุ้ยสันบ่สังเกตเฮาก็บ่เห็น อือ เพิ่นก็สีคือใบไม้บัดนี้ เห็นบ่เห็นบ่ นี่สีคือใบไม้ นี่ นี่ อุ้ยบ่สังเกตก็บ่เห็น ดงเห็ดผึ้งดำหม้องนี้ เดี๋ยวยายสิตัดให้เบิ่งว่าเพิ่นดีบ่ อืม เบิ่ง นี่ นอน นอนใกล้เบิด นี่ ดีแล้วพี่น้อง ดีแล้วดีแล้วเบิ่ง บุ้ยจำมั่มเสียจริงนะน้องนางไม่มีหนอน เบ้ย ใกล้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็เสียตั้งแต่ดอก บุ้ยนอนใกล้อวสานแล้วพี่น้อง เขามาว่าหัน เบิ่งบ่เป็นตาย้านเบิ่ง ย่างเป็นตาย่างม่วนบ่พี่น้องเบิ่ง นี่ เบิ่งต้นไม้แล้วเขียวๆงามเนาะ งามย่าว่าเพิ่นงาม ต้นไม้เขียวงามดีพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ ปาดหันไปหันมาเบิ่งเฮ็ดบุกกูกอยู่ <laughs> เห็นบ่นั่น หัวบาดนี่นี่นี่ หัวบาดเห็นบ่หมุนซ้ายหมุนไปหมุนมามาเห็นเห็ด เฮ้ย พออีกแล้วพี่น้องใกล้กันบ่หันน่ะ นอนนอนอวสานเห็นบ่ ปาดยามาเจอเจอพอดพี่น้อง ปวดเดี๋ยวไป ดำคือเหลืออยู่นั่น เดี๋ยวมาเก็บพี่น้อง เก็บเกินเก็บเกิน บู๊ย อึบ โอ้ยเนาะ เห็ด ที่เฮาบ่กินก็ออกหลายๆพี่น้อง งามพี่น้อง ป่านี่ ป่าแถวบ้าน บ่มีหนอนพี่น้อง ป่าแถวบ้าน แต่ว่าทาสกินบ่เป็นหยัง มันมัน ปกไว้เกิน หลักฐาน นี่แม่พี่น้อง เนี่ยเห็ดอันเนี้ยดงเพิ่นอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ยดงเพิ่นเบิ่ง หั่นน่ะ หั่น แม่นไปเบิดนี่เห็นบ่ นี่ ดงเพิ่น เบิ่งพี่น้องแม่นหยังขาวๆพุ่นน่ะ เห็ดพี่น้อง จะมาเน่าถิ่มเบิ่ง นี่แหม จะมาเพิ่นเน่าถิ่มอุ้ยอันนี้ได้อยู่ นี่ได้อยู่ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ปื๊ดเบิ่ง พี่ดำแหม นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ปาดเบิ่ง อันนี้เพิ่น เน่าบ่เน่าแล้วเอาเพิ่นไว้นี่ล่ะ เฮ็ดแบบเนี้ยพี่น้องขึ้นหลายหลายเนี่ยเฮ็ดผึ่ง ผึ่งที่ยายบ่กินนี่ล่ะปื๊ดพี่น้องหลายหลายเฮ็ดจังซี่ เพิ่นปื๊ดที่โธ่ กำลังขึ้นใหม่ๆพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆ ปาดเป็นหยังคือมาขึ้น ได้แต่ดอกก็เอาพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดผึ่งดำ ฮะ พุ่นน่ะห้อยคนหรือห้อยหยัง เฮ้ หัว หัว พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอยู่หนทางในป่าเด้นี่ หั่นน่ะ จะแม่นเพิ่นมักออกในป่าเนาะ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูก ปาดเบิ่งเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง พุ่นน่ะ เศษกล้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองจ้าเบิ่ง ป้าเดี๋ยวไปเห็ดผึ้งดำพุ่นน่ะพี่น้อง จ้าบ่กินเนาะ นี่ เป็นหมู่เป็นหมู่กันอยู่มีแต่งามๆเบิ่ง นี่เดี๋ยวมาเห็ดเธอเลยอยู่ นี่ นี่ สามดอก มาดูความงาม เบิ่งบ่มีหนอน อืม ไม่มีหนอน ออกอยู่หนทางป่าแม่พี่น้อง จะเอาได้บ่ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โตเพิ่นอยู่ข้างใน เพิ่งยังล่ะพี่น้องแม่นเพิ่งเฮาบ่ อุ้ยแม่นอีหลีอู้อยู่อู้อยู่ ปาดคืองามแท้พี่น้อง ปาดเห็ดขาลายค่ะ ใส่ตะกร้าเลยงามเนาะ อุ้ย จ้าก็สิขอลาซ้ำนี่เนาะจ้า หมายเลขสอง <laughs> สิออกไปเบิ่งอัน เฮ็ดคาลาอยู่หั่นปีที่แล้วพ่อหมู่อยู่หนทาง ไปเบิ่งพี่น้อง ได้หลายอยู่หวะได้หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็เจอเห็ดงามพี่น้อง เห็นอยู่เด้อพี่น้อง อันนั้นเห็ด ขาแดงเนาะ ปีปีที่แล้วเนาะเห็นบ่ อันนี้งามบ่บ่งาม เบิ่ง เห็ดขาลายเอาเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง นั่นดอกหนึ่ง ตะกี้เพิ่นออกบัดนี้ปีนี้เพิ่นอันเอารถ นี่ โอ้ย เห็ดขาลาย รุ่นแรก เพิ่นเอารถเข้ามาอันแก่ไม้ในป่าตะกี้บ่ค่อยเป็นหนทางเลยเบิ่ง นี่หนทางนี่ล่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเพิ่นแก่แล้วแก่ไป ฮะ อู้เอาได้อยู่เอาได้อยู่ เอาไปฝานไหมพี่น้องฝานอบ เพิ่นเคยออกเพิ่นก็สิออกหม้องเก่าล่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ปีที่แล้วยายก็มาเอานี่ล่ะ ดอกบานๆยายสิเอาไว้เกิน ให้เพิ่นเป็นเชื้อ เพิ่น เพิ่งเริ่มออกเนาะงามนี่ เอาเลย เห็ดไข่มุกจ้าเห็ดไข่มุก แล้วล่าอีกพี่น้องยายก็ลืม <laughs> ยายก็ขอลาซ้ำนี่ล่ะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบาย ได้หลายอยู่เด้